ได้อะไรมาบอกเลย มาเลย อยากบอกอะไรก็มาเลย อยากบอกอะไร ใครเนี่ย
ระวังการร่วงใช้เครื่องนี้
ใครเนี่ย อยากรู้ ย่าเขียวหรือเปล่า ใครเนี่ย
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ เดินทางนะครับผม มางานบวงสรวงนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ เพิ่นจะบวงสรวงอีกบ่นะครับ มื้อนี้ครับ พาเดินทางมานะครับผม พิธีบวงสรวงนะครับ เพิ่นทำพิธีคืนนี้นะครับ คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ตอนนี้ยังทันได้เริ่มพิธีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชาวบ้านก็กำลังออกมานะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็มีด้านหน้านะครับ เป็นต้มเส้นนะครับ เป็นของหวานนะครับ แล้วก็เป็นข้าวโพดต้มนะครับ ให้แขกผู้ที่มาร่วมในงานบวงสรวงท่านผู้ชมด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจึงรอชมนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดนะครับผม มีไผได้โชคในบอนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็มาถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับ พิธีบวงสรวงนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับผม เพิ่นจะมีต้มเส้นนะครับ ต้มเส้นของหวานนะครับ แล้วก็ข้าวโพดต้มนะครับ ให้ผู้คนที่มาในงานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาจึงรอชมบรรยากาศนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ยังทันได้เริ่มพิธีนะครับผม
นานแล้วนะ
เอาท่านผู้ชม เกิดเหตุการณ์หยังขึ้นนะครับ ร่างทรงนะครับ องค์ลงกระทันหันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
รู้จักแล้วไหม
เอาท่านผู้ชม
ชื่ออะไร
เดี๋ยวเจ้าขุนศรี
น่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าเป็น
เจ้าอยากได้ไหม
ก็อยากได้ไง เลย
เจ้าอยากได้ของเราไหม
อยากได้ ก็เลยมาทำให้ไง
เอาท่านผู้ชมนะครับ
ศรีใช่ไหม แล้วสัญญานะ
ข้าสัญญา
ว่าจะให้ใช่ไหม
ข้าอยากให้เจ้า ข้ารอเจ้าที่นี่
ตรงนั้นใช่ไหม เพราะว่ารู้แล้ว
เจ้าอยากได้ไหม
เมื่อเช้าก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสัญญานะ สัจจะต้องเป็นสัจจะนะ
ข้าทำตามสัจจาวาจา
วันนี้ที่จะทำให้เห็นไหม ยิ่งใหญ่มาก ทำตามสัจจะวาจานะ เดี๋ยวยังไงขอให้เจ้ารักษาสัจจะ ขอให้มีโชคมีชัยให้เจ้าของบ้านเขามีโชคมีชัยมีกันทุกคนเด้อ ทำตามสัจจะนะ สัจจะไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่บอกว่าจะทำตามสัจจะก็จะได้ทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ขอให้เจ้าจงจำไว้ว่าสัจจะวาจาสำคัญที่สุด ชื่อขุนศรีใช่ไหม ขุนศรี ทีนี้ อยากได้อะไรไหม ถ้าเราทำให้เราก็ให้เรามีโชคมีลาภ
ข้าอยากให้เจ้าช่วย
เราจะมีโชคมีลาภไหม เราจะไปทำให้ไปเกิดเลย
เราให้
สัญญา
เราสัญญา
สัญญาดังๆ
เราสัญญา
เราก็สัญญาที่จะทำให้ วันนี้จะเชิญให้หมดเลย ให้ขึ้นให้หมดเลย แม้กระทั่งหญ้าเขียวด้วย นะ ขุนศรีไปแล้วย่ามาใช่ไหมเนี่ย เพราะมีสององค์ที่โดนจองจำอยู่ตรงเนี้ย เราจะเชิญขึ้นให้หมดเลย ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวย่า เดี๋ยวคนที่จองจำอีกคนนึงก็จะมา นี่แหละ สัญญาแรงๆ แบบนี้แหละ รวยๆ แบบนี้แหละ อ่ะ คุณแดงคะ คุณแดง แดงเรียกเลย แล้วตีนก็เหลือสองตีน
ร่างทรงลงกระทันหันท่านผู้ชมนะครับ เจ้าที่สถานที่นี่นะครับ
ต้องอีกองค์หนึ่งมาก่อน เพราะว่าตรงนี้จองจำอยู่ผู้หญิงกับผู้ชาย เดี๋ยวย่าเขียวก็มา อันนี้เมื่อกี้ขุนศรี จำไว้นะ ขุนศรีเห็นไหม หนูบอกแล้วว่าการแต่งตัวน่ะเป็นผู้ชาย แต่บอกว่าเป็นผู้หญิงย่าเขียวจะมา แต่ที่แท้ไม่ใช่เห็นไหม ทีนี้ขุนศรีมา เดี๋ยวย่าเขียวจะมา สัญญาแล้วนะ ขุนศรี สัญญาแล้วเด้อ จะเอาใหญ่เด้อ ครั้งนี้ไม่เอาเด้อ หลักหมื่นนะ ขุนศรีอธิษฐานแล้วเด้ ไม่เอาเด้อ หลักหมื่นนี่มันไม่พอที่จะไปทำบุญให้เด้ องค์ใหญ่ขนาดเนี้ย
หลักล้านเลยนะ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่เอานะ
ไม่มีที่อยู่เอาเด้อ
เดี๋ยวตามหาไม่เห็นเลย
เอานะครับ บรรยากาศนะครับผม เวลาตอนนี้ก็ประมาณนะครับ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มกว่านะครับท่านผู้ชม
ให้ย่าเขียวมาเด้อ เดี๋ยวก่อนที่จะสวดมนต์ แล้วเดี๋ยวจะมากลางสวดมนต์อีก มาก่อน อยากมาก็ให้มาก่อน อยากมาก็ให้มาก่อนเด้อ เพราะว่าลูกหลานจะได้สวดมนต์ แล้วก็จะทำบุญให้ และจะเชิญให้ยิ่งใหญ่เลยวันนี้ ฟังเด้อ ถ้าอยู่ตามนี้อะ มาให้แบบโชคให้ลาภเจ้าของบ้านเขา ให้เขาหายเจ็บหายป่วย ขอให้มาทำตามสัจจะวาจา ว่าครั้งนี้สัจจะดังมาก เดี๋ยวให้ย่าเขียวมาเด้อ คนที่อยู่จองจำอยู่ตรงนี้วันนี้ก็จะเปิดภพเปิดภูมิให้มารับเอาขึ้นมาแล้วก็จะมีโชคมีชัยก็จะไปทำบุญเลี้ยงเพลให้อีก ขอให้มาเด้อ ขอให้ลูกหลาน ประสบโชคลาภ เงินเทวดามันหายากเด้ ขอให้ย่าเขียวมาเลย อยากพูดอะไรกับเราก็มาเลย ไหนบอกว่ารอมานานแล้ว หลายปีหลายชาติแล้ว จองจำอยู่ตรงนี้ อยากลงมาก็ลงมาเลยนะ มาบอกกันต้องการอะไร แล้วก็ขอให้ครอบครัวเขาบ้านเลขที่ 150 อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ใช่มาเจ็บมาป่วยเด้อ เอาความเจ็บความป่วยไปด้วย เอาแต่เงินแต่ทองเข้ามา ย่าเขียวจะมาก็มาเลย อยากพูดอะไรกับเราก็มา อยากพูดอะไรก็มาพูดเลย อยากบอกอะไรกับเราก็มาบอกเลย หรือจะให้ยังไง หรือจะให้ช่วยแบบไหน
พังกัน
ให้ครอบครัวเขามีโชค มีชัย โชคใหญ่เลย
โอ้ยเนาะ
ลูกหลานสายยานที่อยู่ตรงนี้ก็ให้มีโชค มีชัยกันหมดเลย
กัน
กลับบ้านช่องเขา เขาอยู่ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมาเลย อยากได้อะไรมาบอกเลย มาเลย อยากบอกอะไรก็มาเลย อยากบอกอะไร ใครเนี่ย
ใช้เครื่องนี้
ใครเนี่ย อยากรู้ ย่าเขียวหรือเปล่า ใครเนี่ย อ่ะ กราบแล้วก็สัญญา เรามาทำให้เรานะ เราทำตามสัญญานะ แต่เจ้าก็ต้องทำตามสัญญานะ ให้เจ้าของบ้านเขามีโชค มีชัย ให้ลูกหลานสายยานมีโชค มีชัย เขาจะได้ร่วมกันทำบุญ เราจะไปทำบุญเลี้ยงเพลให้ เชิญขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ใครเนี่ยบอกได้ไหม ย่าเขียวไหม โอ้ย ย่าเขียวสวยจังเลย ไม่เหมือนกับ
คุณอะไรนะ
คุณชัย คุณศรี
คุณศรี
โอ้ย ย่าเขียวก็เลยไม่เหมือนกระทั่งคุณเลย ลูกหลานก็
ท่านผู้ชมยังทันได้เริ่มพิธีเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม เกิดขึ้นกะทันหันนะครับ ร่างทรงนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านก็กำลังทยอยมาท่านผู้ชมนะครับ ยังทันได้เริ่มพิธีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เจ้าที่นะครับเพิ่นมาลงที่ร่างทรงนะครับผม เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผมก่อนทำพิธีนะครับ FC ก็รอเบิ่งไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ รอชมไปนำกันนะครับ อย่าพลาดเป็นเด็ดขาด จับตาดีๆ เนาะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายท่านผู้ชม จังได้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มทำพิธีนะครับผม ร่างทรงเพิ่นกับเจ้าที่มาลงเนาะครับ ก่อนทำพิธีนะ เพราะว่าพิธีเพิ่นยังทันได้เริ่มนะครับผม นี่ครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นนะครับ ได้โชค
ลูกหลานเอาหมดทุกคนนะ แม่หน่อยข่อยหลง ข่อยตั้ง ข่อยตั้งขึ้นก่อน ข่อยบ่เอาผัวขึ้นก่อนจักเทื่อ เป็นเจ้าบ้านแหม ข่อยลืมผัว
อ๋อ นี่คุณแม่เจ้าภาพบอกคุณแม่ โอ้ คุณแม่ ได้โชคได้หมานแม่งวดที่แล้วแม่
ได้จ้า
โอ้ นี่ครับ คุณแม่เจ้าภาพนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้โชค เพิ่นได้ลาภท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นกะเตรียมต้อนรับอย่างดีท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นเตรียมต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานอย่างดีนะครับ มีทั้งต้มเส้น มีทั้งของหวานนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวโพดต้มนะครับ อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าท่านผู้ชมพุ้นนะครับผม เอานะครับ รอเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพิ่นกำลังจะเริ่มพิธีนะครับผม รอเบิ่งนำกันนะครับ